ติ่งเนื้อในลำไส้ สิ่งที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักและสนใจ แต่มันกลายเป็นมะเร็งได้นะ รู้ยัง ไอ้เจ้าติ่งเนื้อเนี่ย ตอนแรก ๆ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว จะไม่มีอาการบอกให้เรารู้ตัวด้วย ซึ่งมันอันตราย เพราะถ้ามีอาการเกิดขึ้นมา นั่นหมายถึงสัญญาณของโรคร้าย แล้วติ่งเนื้อในลำไส้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการกินของที่มีไขมันสูง กากใยน้อย หรืออาจจะมาจากพันธุกรรม ถ้าอยากรู้ว่าเราเป็นหรือเปล่า นี่เลยค่ะ ต้องไปส่องกล้อง โดยเฉพาะคนที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หรือมีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ก็ควรรีบไปตรวจกันเลยค่ะ อ๋อ แล้วถ้าตรวจเจอก็ไม่ต้องกังวล เพราะเดี๋ยวนี้เขามีเทคนิคการรักษาด้วยการส่องกล้อง ที่เรียกว่า อี เอส ดี ซึ่งเป็นการตัดติ่งเนื้อจากลำไส้ใหญ่ โดยไม่ต้องผ่าตัด ไร้แผล ไม่เจ็บตัวมาก และฟื้นตัวได้เร็ว แล้วถ้าเกิดปุ๊บปั๊บรับโชค ตรวจเจอน้องมะ มันจะทำให้เราได้รับการรักษาที่เร็วขึ้น เพิ่มโอกาสหายขาดได้อีกด้วย รีบไปเช็ค รีบไปตรวจกันนะ การรักษาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้ว
ที่เราแชร์เพราะแคร์ไง